มีบาร์แท้แล้วก็อยากเปลี่ยนขนาดโซ่ครับ ให้ดูตรงนี้ครับว่าใช้โซ่กี่ฟัน ให้ดูที่รูปตีนโซ่เนี่ย แล้วก็หาร2เหตุที่หาร2เพราะว่าโซ่1ฟันจะมี2ตีนโซ่ครับ104หาร2นี่ครับ52ฟัน ขนาด 404 ถ้า3/8 114 หาร2 57ฟัน บางคนเอาไปแปรรูปครับ ไปทำเฟอร์นิเจอร์ผ่าไม้ แล้วก็โซ่3/8เนี่ยจะประหยัดกว่า ประหยัดไม้กว่า จะกินไม้แคบกว่า 404 นี่ครับ หน้าซองมีบอกหมดครับ ถ้างานแท้มีบอกหมดหน้าซอง ตัวนี้รุ่นเล็กเหมือนกันบอกเหมือนกัน จะต้องดูรุ่นด้วยนะครับ นี่ เฉพาะตรงรุ่น ถ้าเปลี่ยนรุ่นนี่ช่วงมันจะเปลี่ยน ตัวนี้ 20 นิ้ว 72 ตีนโซ่ ก็36ฟัน งานแท้บอกหมดครับ แต่ถ้าเป็นงานเทียมต้องวัดต้องเทียบ เวลาเทียบโซ่ให้เทียบตอนโซ่ใหม่ครับ เวลาอยากจะเทียบโซ่ ให้เทียบตอนโซ่ใหม่ อย่าเทียบตอนโซ่ที่ใช้แล้ว เพราะมันจะยืด ไม่งั้นพลาดครับ